สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูระบบ Register หรือระบบลงทะเบียนใบหน้านะครับ ผมจะใช้หลักการที่ว่า รันโปรแกรมบน Windows นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะทำการ ป้อนชื่อนามสกุลนะฮะอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนแบบแรกนะครับ นะฮะเพื่อที่จะไอชื่อนามสกุลเนี่ยมันจะเอามาโชว์ นะครับ ตอนที่สแกนได้ว่าเป็นชื่อใครนะครับและตัวนี้ก็คือแล้วมันก็จะรัน ID ไปคนนี้ user ID 1 2 3 รันไปนะครับ ผ่านเข้ามาทาง Database Database นี่เราใช้ตัว SQLite นะครับ มันจะ เบาแล้วก็เป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะฮะ ถ่ายรูปอัตโนมัตินะครับ แคปรูปมา crop เฉพาะใบหน้านะครับ แล้วก็ทำเป็นขาวดำเพื่อให้ไป train ได้เร็วขึ้น พอ train ระบบเสร็จก็ transfer ส่งไปด้วย Secure Shell ผ่านเราเตอร์วิ่งเข้าไปที่ระบบสแกนใบหน้าเพื่อไปอัปเดตว่า ฐานข้อมูลใบหน้าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีใครบ้างอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมต้องรันบน Windows นะครับ ผมก็เขียนขึ้นมาไฟล์นี้จะรวมเลยก็คือพูดง่ายๆว่า take นะครับ take ก็คือ take face ก็คือถ่ายรูปนะครับ train นะครับ train ระบบให้รู้จักนะครับ แล้วก็ transfer นะครับทั้งหมดเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะลองรันดูแต่ก่อนจะรันเนี่ยผมจะดูข้อมูลเก่า นะครับ ข้อมูลนี่สองส่วนมันมี Data Set นะครับ Data Set เนี่ยจะแบ่งเป็นโฟลเดอร์ย่อยว่าจะเก็บชื่อใคร นะครับและรูปใครอย่างนี้อันนี้คือเคยทำไปแล้วเดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ แล้วก็ ตัว Recognizer folder เนี่ยเขาจะเก็บตัวไฟล์ที่ training เรียบร้อยแล้วเป็น matrix ของใบหน้านะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะลบทั้งสองไฟล์ออกไปเลย นะครับ ก็คือ delete นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะลบ ตัวนี้ทั้งหมดเลย delete นะครับ ทั้งหมดเราทำใหม่หมดเลยนะฮะข้อมูลมาเริ่มต้นปุ๊บเนี่ย ตรง database เนี่ยตอนนี้มันเก็บข้อมูลของ user คนแรกคือ ID 1 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้อง create ใหม่ นะครับ ตอนนี้คือเริ่มระบบใหม่เลย ถ้ามีระบบเก่าอยู่แล้วมันก็ไปต่อ นะครับ ผมก็เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมารัน นะครับ create ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มันจะเป็นคำสั่ง SQL ธรรมดาที่จะไป create table นะครับ เดี๋ยวผมจะรันตัวนี้ไปปุ๊บมันจะ drop table เก่าแล้วก็ create ใหม่ นะครับ สร้างมาเรียบร้อยแล้วเป็น table เปล่าๆนะครับ เพื่อที่จะรองรับเดี๋ยวรันตัวนี้นะฮะ ตอนนี้เราทำเป็น text mode อยู่แบบง่ายๆก่อนจริงๆเนี่ยจะต้องทำเป็น GUI ก็คือเป็นใช้ PyQt5 นะออกแบบ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ทดลองนะครับ เรารันปุ๊บเนี่ย รันโมเดลนะครับ โอเค ผมใส่ชื่อนะครับ ROJ ต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เพราะภาษาไทยยัง ONG นามสกุลนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อกัน นะครับ ไปสร้างอันนี้เริ่มสแกนใบหน้านะครับ เริ่มถ่ายรูปครับ อันนี้เดี๋ยวจะต้องเอาเข้าไปใกล้ๆที่มีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกต นะครับ มันจะถ่ายเป็นรูปขาวดำครบนะครับ ด้านซ้ายมือ นะครับ ต้องอยู่ในกรอบเท่านั้นนะผมลองใส่หน้ากากดูซิ นะครับ ใส่หน้ากากดูนิดนึง จนกว่าจะครบนะครับ เวลาตามในโปรแกรมเนี่ย ก็คือ 60 ภาพนะเมื่อครบแล้วมันก็จะรัน นะครับ เดี๋ยวครบแล้วมันจะปิดไปเองฮะ อันนี้ผมถ่ายบน Windows นะครับ บนกล้องที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก นะครับ เพราะตอนนี้มี กล้อง Raspberry Pi อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้ระบบ train แล้วครับ เสร็จแล้วนะฮะ transfer เรียบร้อยแล้วเราก็มาดู นะครับ ตอนนี้กำลัง transfer อยู่นะครับ มัน train เสร็จแล้วtransfer ไปปุ๊บเนี่ย ส่งไปที่ไหนครับ ส่งไปที่ตัว Raspberry Pi ซึ่งผมรีโมทอยู่ นะครับ ผมก็เข้ามาดูใน ตัว Recognizer นี่นะครับ มันก็จะมีไฟล์นี้ที่ส่งมานะครับ ตัวที่เป็น Data ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ Data ตัวนี้และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Database ที่เก็บ User ID ต่างๆ ก็คือจะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ นะฮะซึ่ง Database เนี่ยเมื่อกี้เราป้อนชื่อไปใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราลอง query ดูนะครับ ผมก็จะมาที่ตัว นี้นะฮะ ในระบบ Scan เราก็จะมี SQLite ด้วยนะครับ SQLite นะครับ เราเข้าไปที่ตัว โปรเจกต์ของเรานะฮะ Copy เราจะเข้าถึงไฟล์ Database ใช่ไหมครับ ก็คือ /database.db นะครับ แล้วก็ dot table ลองดูนะครับ table ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง list นะฮะ มี user นะครับ select star query ดูนะครับ from user Select star from user เติม s นะครับ ก็จะมีชื่อที่เมื่อกี้ลงทะเบียนไปคือรถและนี่ผมใช้ชื่อย่อแล้วก็ ONGO นะครับชื่อกับนามสกุลก็จะมาต่อกันด้วย underscore นะครับเสร็จแล้ว นะครับจริงๆอ่ะในไฟล์ dataset เนี่ย มันจะต้องมีโฟลเดอร์ย่อยออกมาแต่เราไม่ได้ส่งรูปมาที่ระบบ Scan เพราะเราไม่จำเป็นเราไป train ในระบบ Windows แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดูใน Windows เนี่ย ไอภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ใน Dataset นะครับและอยู่ในชื่อโฟลเดอร์ที่ผมลงทะเบียนเป็นคนแรกเนี่ยครับอันอาจจะมีภาพขาดๆบ้างอันนี้คือเราเคลียร์ออกไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้ นะฮะ ตัวเนี้ยเรามา train เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในระบบ Scan ไม่จำเป็นต้องมีภาพนะครับ เราใช้ระบบ train แล้วเรา train ออกมาได้2ไฟล์คือ นะครับได้ไฟล์นี้นะครับตัวหนึ่งที่เป็น matrix ของใบหน้านะครับแล้วก็ ไฟล์ Database ที่จะส่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์นี้ก็มาแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวลองเปิดดูสักนิดนึง นะครับ open ดูนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ขนาดใหญ่เหมือนกัน นี่นะครับ ที่ train เรียบร้อยแล้วนะครับ Data นะฮะ มันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่เหมือนกันหลาย K เหมือนกัน นะครับเลื่อนลงมา ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาลอง คราวนี้เวลาระบบ Scan เนี่ยกล้องอีกตัวหนึ่งต่อกับตัว Raspberry Pi นะครับ ผมก็จะ run ตัวนี้นะครับตัวนี้คือเขียนไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตัว Scan แล้วก็จดจำใบหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง run ดูนะครับ มันจะมีชื่อขึ้นนะฮะ ชื่อขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับที่กล้อง นะชื่อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมลองใส่หน้ากากดู นะครับ ใส่หน้ากากโอเคนะครับลองขยับไปนิดนึง โอเค นะครับใส่แว่นดู นะครับ ก็ยังได้แต่ว่าต้องระยะ ไม่ห่างมากนะฮะ อันนี้ก็ได้นะฮะระยะไม่ห่างมากครับ ถ้าออกห่าง ก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าถอด ผมจะลอง ระยะอย่างนี้ยังพอได้นะครับ ยังพอได้โอเค ครับ ตรงนี้เป็นแบบแรกนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมันจะมี การลงทะเบียนอาจจะ ไปดูในหน้าเว็บอีกทีหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับโอเคซึ่งกล้องเนี่ยมันเป็นกล้อง Night Vision มันจะมีสีที่ อินฟราเรดที่ออกมาเพี้ยนหน่อยนะครับแต่ถ้าใช้กล้องเว็บแคมธรรมดาเนี่ยพอดีเว็บแคมผมมาใช้ในการถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ด้วยนะฮะก็เลย ต้อง ลองตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวยังไงอันนี้ transfer เรียบร้อยนะฮะมันจะ list ออกมาว่าอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ เนี่ยภาพทั้งหมดนะฮะโอเค ครับ วันนี้ก็ขอ จบลงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ